มาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้โห ดูนะครับแต้มแรกของวันนี้ครับ โอ้โหตัวเท่าด้ามคันเบ็ด ดูดิครับ เดี๋ยวบันทึกภาพแล้วก็เดี๋ยวก็ปล่อยครับนี่ตัวขนาดนี้ยังกินเลยครับนี่ครับไอโบ 3.5 เซนนะครับ เดี๋ยวกินเต็มๆเลยครับ 3.5 เซนน้ำหนัก7 กรัมนะครับ นี่ครับ โอ้โหตัวเล็กยังกินเลยครับ นี่ครับ action มันเร้าใจนะครับ ยังไงก็แดกครับมาครับแต้มแรกครับเดี๋ยวขอบันทึกมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหตัว ขนาดเท่าด้ามคันเบ็ดเองครับนี่ขนาดเหยื่อ 3.5 เซนนะครับ ไซส์ขนาดนี้ยังกัดเลยครับนี่ครับ action มันเร้าใจนะครับยังไงก็แดกครับก็ออกหมายเช้าๆครับ วันนี้อากาศดีมากครับปลาน่าจะกัดดีอากาศไม่เย็นแล้วนะครับ อากาศครึมๆเหมือนจะมีพายุเข้าหรือฝนเข้าเนี่ยครับ เดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ ปล่อยไหมครับโอ้เล็กจัดเลยครับ เต็มปากเต็มคำครับเนี่ยครับ action มันเร้าใจจริงๆครับ ยังไงก็แดก ดีครับครับเดี๋ยวต้องปล่อยครับตัวเล็กเกินครับโอ้โหกินดูนี่เนี่ย เต็มเต็มเลย นะครับปล่อยไปครับ อยู่ดีครับ อย่างนี้ก็อยู่ดีครับ อยู่ดีครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับเอาขึ้นบนเดินลุดโอ้ยมาแล้วครับ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับ ครึ่งโลได้ครับตัวนี้เช้าๆเนี่ยครับมีตัวเป็นโดนครับ อากาศดีครับปลากัดดีครับ มาแล้วแต้มแรกครับ ไอโบครับนี่ action เร้าใจครับ ตียังไงก็แดกครับ เดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกๆเช้านะครับ เจอกัน เป็นประจำนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ สายปลาช่อนนี่พลาดไม่ได้เลยครับ เช้าๆนี้ วันนี้อากาศดีครับ อากาศดีอากาศไม่เย็นแล้วครับ อากาศปิดเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะมีแต้ม มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ไม่พูดมากครับ มาดูผลงานกันดีกว่าครับ นี่ครับ สายสวยแล้วครับ ไอโบนะไอโบ 3.5 นะครับ นี่ครับ action เร้าใจนะครับ ยังไงก็แดกครับ มาแล้วแต้มแรกครับ เช้าๆครับ มีตัวเป็นโดนครับ สายสวยแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับ โอ้สุดยอดครับแหมหลังจาก ตัวเล็กตัวน้อยก็กัดระเบิดถึกเทิงครับ นี่ครับ ไอโบของเรานะครับ action นี่เร้าใจครับ เล็กๆน้อยๆใหญ่ๆก็กัดนะครับ ยังไงก็แดกครับสวัสดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับ แดดไม่ออกนะ แดดไม่ออก อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วครับนี่ครับลงไปปุ๊บกัดเลยครับโอ้โหไซส์ดีด้วย ไซส์ดีด้วยครับโลอีกแล้วครับดันโลอีกแล้ว ไซส์ดีด้วยครับโอ้ย ไซส์ดีด้วยครับโอ้โหตีสองไม้โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ หมายเดิมครับ ไซส์โลครับไซส์โลโลอีกแล้วครับ นี่ครับ ไอโบเนี่ยไอโบ 3.5 นะครับ action เร้าใจนะครับ นี่ยังไงก็แดกครับโอ้โหไซโลครับ เดี๋ยวขอบันทึกภาพครับ ครับวันนี้ก็มาเข้าหมายเดิมครับหมายเมื่อวานครับโอ้โห เข้ามาครั้งที่3ก็โดนอีกแล้วครับ ไซโลครับไซโล มา3 วันโดนทุกวันเลยครับ ไซโลครับนี่ครับ โอ้โหงามใจครับ ไอโบ้นะครับ กัดไอโบ้เต็มๆเลยนี่มันหลุดข้างบน นี่ครับไอโบ้ action เร้าใจนะครับยังไงก็แดกครับโอ้สุดยอดจริงครับ มีโลแน่นอนครับตัวนี้ อ้วนตึบเลยครับ โอ้หมายนี้เด็ดขาดจริงไม่ค่อยมีใครตีครับหมายนี้ คนก็วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่คิดว่าจะมีนะครับเนี่ยครับหมายแบบนี้นะครับหมายข้างทางนะครับ สายอย่างนี้ครับ ดันโลยแล้วครับ สุดยอดครับอ้วนตึบเลยครับ ครับเดี๋ยว ชมไปเรื่อยๆครับว่าจะได้สักกี่แต้มครับหมายนี้ โอ้สุดยอดจริงครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วครับนี่ กัดแล้วครับโอ้ยไซส์ดีด้วย กัดแล้วครับโอ้ย โอ้ยโอ้โหไซโลครับ ฮะ2 ตัวแล้ว ไซส์ดีด้วยอ้วนตึบเลย โอ้ยได้โลอีกแล้วดันโลอีกแล้ว ดันโลอีกแล้วครับ ไอโบ้นะครับไอโบ้ นี่ครับ action เร้าใจครับตียังไงก็แดก นี่ครับโอ้โหดันโลอีกแล้วครับ ตัวที่2เอาหลุดพอดีเลยครับ หลุดพอดีเลยเดี๋ยวครับสุดยอดครับไล่ไปไล่มาเจอจนได้ครับเจออีกแต้มนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับ ให้ชมผลงานครับนี่ครับ มีโลแน่นอนแน่นอนครับโอ้โหอ้วนตึบเลย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกอะ ไอ้นี่อ้วนเลยอะนี่ครับเพของเราครับ นี่ไอโบ 3.5 นะครับน้ำหนัก7 กรัมครับโอ้โหผมใช้มาจนเยินหมดแล้ว คุ้มจริงครับตัว นี่ครับ action เร้าใจนะครับ ยังไงก็แดกโอ้โหสุดยอด มีที่ไหนแล้วครับสุดยอดจริงๆ สายอย่างนี้ครับข้างทางนะครับ เข้ามา2-3 วันโดนทุกวันครับ นี่ครับ action มันเร้าใจครับ ยังไงก็แดกเดี๋ยวติดตามผลงานนะครับเดี๋ยว ลองสุ่มๆตีดูว่า จะมีตัวกัดอีกว่าครับ ดีครับจะชมเรื่อยๆนะครับ โถ่เอ้ยแม่ ลง ลงครับโอ้ย